เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ มหาศึกคนชนเทพคู่ที่สี่แจ็คเดอะริปเปอร์ปะทะเฮอร์คิวลิสคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสรุปการต่อสู้ของคู่ที่สี่และมีเนื้อหาบางส่วนในการสปอยแหลกใครที่อยากทราบเนื้อหาฉบับเต็มก็แนะนำให้ซื้อหนังสือมาอ่านเพื่อสนับสนุนของแท้อย่างถูกลิขสิทธิ์หรือสำหรับแบบฉบับอีบุ๊กก็แอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี เลยครับสำหรับผมก็ช็อปผ่าน เอ็ม อี บี เหมือนกันครับชายผู้ก้าวข้ามความเป็นมนุษย์สู่เทพตัวตนแห่งความยุติธรรมและเกียรติยศ ปะทะกับหนึ่งในอาชญากรที่ชั่วช้าที่สุดในประวัติศาสตร์ ความยุติธรรมปะทะความชั่วร้ายผลของศึกนี้มันยากที่จะคาดเดานะ ศึกก่อนหน้ามีแต่คู่ที่สมศักดิ์ศรีแต่ทำไมคู่ข้ากลับ กลับเป็นเจ้าหมอนี่ล่ะฆาตกรต่อเนื่องที่เล่นสนุกกับการสังหารย่ำยีสตรีบ้าเอ้ย ทำไมกันอย่ามาล้อเล่นนะบุญฮิว เล่นเอาตัวแทนฝ่ายมนุษย์เป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็ไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะเชียร์ฝ่ายไหนดี การประลองที่จะเริ่มขึ้นถ้าเจ้าถอนตัวยอมแพ้เสียแต่ตอนนี้ข้าจะไปขอร้องท่านซุสให้ เพื่อละเว้นการทำลายดวงวิญญาณของเจ้าเพราะตัวข้านั้นต่างจากเจ้าข้าไม่เห็นด้วยกับการฆ่าฟันอะไรความหมายนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านที่ยอมรับข้อเสนอเปลี่ยนสนามต่อสู้เป็นเมืองลอนดอนแต่ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่ผมนั้นไม่สามารถถอนตัวตามที่ท่านบอกได้เพราะว่านั่นคือ คุณสมบัติของสุภาพบุรุษยังไงล่ะ <laughs> แจ็คเดอะริปเปอร์หยิบอาวุธของเขาออกมา นี่ก็คือวอลลุนของผมเองในระหว่างที่เฮอร์คิวลิสกำลังพูดอยู่นั้นแจ็คเดอะริปเปอร์ก็ได้เผ่นหลบหนีไปหนีไปแล้วเหรอหืมหยุดก่อนเซ่ น้อยแกแกไปซุกหัวอยู่ที่ไหนโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้เลย ทำอะไรของเจ้าน่ะ ต้องขออภัยด้วยพอดีว่าตอนนี้เป็นเวลาน้ำชาขอรับท่านสนใจมาดื่มด้วยกันไหมล่ะขอรับ ขณะที่เฮอร์คิวลิสกำลังจะเดินเข้าไปใกล้ก็ต้องเจอกับเส้นลวดที่ถูกขึงเอาไว้ เมื่อเฮอร์คิวลิสดึงออกอาวุธก็พุ่งลงมาจากเพดานแต่นั่นก็ไม่ได้สร้างบาดแผลให้แก่เฮอร์คิวลิสเจ้าโง่เอ้ยบุญฮิวไม่ได้บอกเจ้าหรือไงว่าอาวุธธรรมดาน่ะทำอะไรเทพไม่ได้หรอกถ้าไม่ลองทดสอบดูแล้วจะรู้ได้ยังไงกันเล่าระหว่างที่เฮอร์คิวลิสนั้นโจมตีใส่แจ็คแจ็คได้ควักปืนออกมาจากผ้าคลุมและยิงสลิงหนีขึ้นไปยอดตึกแต่ทว่าเฮอร์คิวลิสได้ไล่ตามแจ็คขึ้นไปและโจมตีโดนกรรไกรของแจ็คเดอะริปเปอร์แตกออกเป็นเสี่ยงๆมันจบแล้วล่ะเจ้าหมอนั่นเสร็จแน่ ระหว่างที่เฮอร์คิวลิสกำลังพุ่งเข้าไปโจมตีต่อนั้นอาวุธมีดที่แจ็คขว้างออกมานั้นได้ปักเข้าที่ร่างของเฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสได้รับบาดเจ็บภาพตรงหน้านั้นได้สร้างความงงงให้แก่ผู้ชมทั้งสนามทั้งฝ่ายมนุษย์และฝ่ายเทพ ได้ยังไงกันเนี่ยเฮอร์คิวลิสนั้นถึงกับทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกผมบอกไปก่อนหน้านี้สินะว่าโวลุนของผมคือกรรไกรนั่น แต่ว่า นั่นเป็นคำโกหกครับใช่แล้วโวลุนของผมน่ะ โวลุนของผมก็คือ อันไหนกันแน่ฟะ มีดเหรอ เฮ้ยแล้วถุงมือ กระเป๋านี่ยังไงล่ะครับแต่ก็น่าเสียดายยิ่งนัก ที่มันไม่สามารถสร้างศาสตราที่ใหญ่กว่ากระเป๋านี้ได้ไม่งั้นผมคงสร้างรถถังหรือเรือดำน้ำออกมาสู้แล้วล่ะครับหรือบางทีอาจจะเป็นโพเดียมก็ได้นะเอามาไว้ทุ่มนะโอ้อาวุธที่ว่ามานี่ฟังดูคุ้นๆจังเลยแฮะเฮอร์คิวลิสนั้นได้เสียท่าให้กับฆาตกรต่อเนื่อง ความชั่วของมนุษย์น่ะได้ทิ่มแทงร่างของเทพไปแล้วเฮอร์คิวลิสดึงมีดออกจากร่างของตัวเองและบีบทำลายมันในชั่วพริบตาต่อมาแจ็คเดอะริปเปอร์บุกโจมตีและขว้างมีดใส่เฮอร์คิวลิสอย่างต่อเนื่องแต่เฮอร์คิวลิสเองก็สามารถป้องกันการโจมตีได้ทั้งหมดแต่ทว่ามีดของแจ็คนั้นพุ่งเปลี่ยนทิศทางได้มีทั้งพุ่งตรงพุ่งไซด์โค้งพุ่งหักศอกทำให้เฮอร์คิวลิสนั้นได้แต่ป้องกันอย่างเดียวเฮอร์คิวลิสเข้าไปใกล้แจ็คเดอะริปเปอร์ทีละก้าวความแข็งแกร่งของเฮอร์คิวลิสนั้นไม่ได้อยู่ที่กำลังแต่อยู่ที่จิตใจต่างหากและเรื่องราวก็จะพาเราย้อนกลับไปในอดีตของเฮอร์คิวลิสตรงนี้ผมจะขอข้ามไปก็แล้วกันถ้าใครอยากทราบเรื่องราวแบบเต็มๆแล้วแล้วก็แนะนำให้หาซื้อหนังสือหรืออีบุ๊กมาอ่านเพื่อเป็นการสนับสนุนสำนักพิมพ์ด้วยนะครับคราวนี้เฮอร์คิวลิสเป็นฝ่ายบุกโจมตีแต่แจ็คได้หยิบล่มออกมาเพื่อป้องกันแจ็คเดอะริปเปอร์สามารถป้องกันการโจมตีของเฮอร์คิวลิสได้ด้วยบาลานุภาพแห่งล่มกันแดดใช่แล้วพวกคุณฟังไม่ผิดหรอกล่มกันแดดนั่นแหละหรือบางทีคุณอาจจะเอาไปกันฝนก็ได้นะทำได้ไม่เลวเลยนี่หว่าไอ้ฆาตกรสู้เขานะแจ็คแหมดีนะเนี่ยที่พกล่มมาด้วยว่าแต่ท่านจะทำยังไงเหรอท่านผู้กล้าแสนซื่อ ทำยังไงน่ะเหรอ ก็ซัดมันให้หมอบยังไงล่ะเฮอร์คิวลิสนั้นได้ใช้ท่าราชสีห์แห่งนีเมีย รอยสักของเฮอร์คิวลิสนั้นค่อยๆแผ่ออกเสียงคำรามนั้นก้องไปทั่วลานประลองอาวุธนั้นเปลี่ยนเป็นหัวของราชสีห์แอกูเอ็กโซดัสภัยพิบัติและบาปทั้งสิบสองกระบวนท่าที่หนึ่งพลังทำลายล้างจากการโจมตีของเฮอร์คิวลิสนั้นซัดแจ็คเดอะริปเปอร์กระเด็นไปติดกำแพงผู้คนในสนามต่างก็คิดว่านี่เป็นชัยชนะของเฮอร์คิวลิสแล้วยังไม่ต้องสงสัย รอยสักบนใบหน้าของเฮอร์คิวลิสนั้นแผ่ขยายเพิ่มมากขึ้นก่อนที่เฮอร์คิวลิสจะมาเป็นเทพนั้นเขาได้ทำภารกิจสิบสองประการ และได้วิชาสิบสองเทพมาเป็นท่าไม้ตายแต่อานุภาพอันรุนแรงของมันนั้นมีสิ่งที่ต้องชดเชยเวลาใช้รอยสักจะแผ่ขยายไปตามตัวและนั่นจะทำให้ตัวของเขาได้รับความเจ็บปวดขณะที่เทพธรรมดาทั่วไปสิ้นสติได้เลยแต่ทว่าการโจมตีของเฮอร์คิวลิสนั้นก็ไม่ได้สร้างความบาดเจ็บรุนแรงให้แก่แจ็คเดอะริปเปอร์ได้เลยและยกที่สองก็เริ่มขึ้นแจ็คพุ่งเข้าโจมตีใส่เฮอร์คิวลิสด้วยอาวุธมีดขนาดใหญ่แจ็คควงมีดพับและเปลี่ยนเป็นบุมแมลงโจมตีใส่เฮอร์คิวลิสบุมแมลงที่ควงกลับมานั้นแจ็คได้เปลี่ยนมันให้เป็นมีดจำนวนมากและปาใส่เฮอร์คิวลิสแจ็คนั้นรัวอาวุธใส่เฮอร์คิวลิสดั่งป้อมปราการเฮอร์คิวลิสได้ใช้แขนของตนรับมีดและพุ่งเข้าใส่แจ็คทำให้แจ็คต้องโดดหลบหนีและโดดขึ้นไปด้านบนของตึกสร้างความงงงให้แก่คนทั้งสนาม แจ็คยืนอยู่บนอากาศเขาลอยได้อย่างนั้นเหรอไม่ไม่ใช่นั่นสายเปียโนต่างหากมันถูกขึงอยู่ทั่วเอาไว้ทั้งเมืองยังไม่เลิกเล่นกลหลอกเด็กอีกเหรอ ท่านครับท่านพกร่มมาด้วยหรือเปล่ากรุงลอนดอนแห่งนี้ฝนตกชุกต้องระวังนะครับแจ็คเดอะริปเปอร์ยังปั่นประสาทไม่เลิกถ้าท่านไม่ทำร่มผมพังเมื่อครู่ก็กะว่าจะให้ยืมอยู่หรอกและแจ็คก็โยนมีดจำนวนมากขึ้นไปในอากาศและมีดทั้งหมดก็พุ่งลงมาที่เฮอร์คิวลิส มีดเหล่านั้นแจ็คเดอะริปเปอร์ได้พัฒนาการด้วยเส้นลวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมันก็เด้งจากลวดเส้นอื่นๆและพุ่งตัวมาด้วยความเร็วสูงใส่เฮอร์คิวลิสคมมีดมหาศาลกลายเป็นห่าฝนกระหน่ำใส่เฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสสวนด้วยกระบวนท่าที่หกแอร์กูเอ็กโซดัสวิหกแห่งสติมฟาลัสนกเรียกวายุคมมีดจำนวนมากนั้นได้เปลี่ยนทิศทางและพุ่งมายังแจ็คเขาต้องใช้ผ้าคลุมในการปัดป้องแต่แล้วมีดเล่มหนึ่งก็มาโดนที่แว่นตาของเขาทำให้แว่นตานั้นหลุดออก ปริศนาจากดวงตาของแจ็คนั้น เขาสามารถมองเห็นเจตนารมณ์ของผู้อื่นได้และสีที่แจ็คได้เห็นจากเฮอร์คิวลิสนั้น กลับเป็นสีที่สว่างไสวและสวยงามมากๆเช่นเดียวกับแม่ของเขาหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ย้อนกลับไปที่อดีตของแจ็คตรงนี้ผมขอข้ามก็แล้วกันการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแจ็คใช้วิธีทิ้งระยะห่างพร้อมขว้างอาวุธใส่แต่ได้แค่แป๊บเดียวก็ถูกต้อนเข้ามุมเสียงหอนาฬิกาลอนดอนได้ดังขึ้นแจ็คไต่ขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวก็ได้หล่นลงมาตายกันพอดีหรอกเปล่าประโยชน์นะเฮอร์คิวลิสได้โจมตีใส่หอนาฬิกาจนโค่นลงมาแจ็คได้คว้าเข็มนาฬิกาที่ห่อเอาไว้ได้ทันซากของหอที่ถล่มนั้นพาดอยู่บนตัวอาคารกระบวนท่าที่เจ็ดกระทิงแห่งครีต กีพญาวัวคลั่ง จนทำให้แจ็คเดอะริปเปอร์นั้นได้งัดนาฬิกาออกมาและขว้างสวนไปยังเฮอร์คิวลิสยังไม่เข้าใจอีกเหรอพูดกี่ครั้งแล้วว่ามันเปล่าประโยชน์แต่นาฬิกาที่พุ่งออกไปนั้นได้ตัดแขนเฮอร์คิวลิสจนขาด สร้างความแตกตื่นให้แก่บรรดาเหล่าทวยเทพกะกะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกอย่างที่แจ็คสัมผัสนั้นจะเปลี่ยนเป็นใบมีดที่ใช้ทิ่มแทงเฮอร์คิวลิสได้วอลลุ่นของแจ็คก็คือถุงมือนั่นเองเฮอร์คิวลิสนั้นใช้สายเข็มขัดพันแขนที่ขาดเพื่อห้ามเลือดแจ็คจ้องมองเฮอร์คิวลิสด้วยใบหน้าที่มีความสุขสีที่เขาเห็นในตัวของเฮอร์คิวลิสนั้นเป็นสีที่สว่างไสวและสวยงามที่สุดในสายตาของเขาเป็นสีเดียวกับแม่ของเขาที่เคยเห็นในวัยเด็กเฮอร์คิวลิสนั้นไม่เคยเกลียดมนุษย์แต่เขานั้นกลับรักมนุษย์อย่างสุดหัวใจการดวลศึกสุดท้ายนั้นเริ่มขึ้นทั่วทั้งเมืองลอนดอนนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธให้แก่แจ็คเดอะริปเปอร์ได้เฮอร์คิวลิสโยนอาวุธขึ้นท้องฟ้าและก็มีหลุมดำขนาดใหญ่อยู่เหนือลอนดอนเขาอัญเชิญสุนัขสามหัวสัตว์รับใช้ของเทพเฮดิสจากขุมนรกทาทารัสมาเป็นชุดเกราะให้กับเฮอร์คิวลิสการดวลของทั้งคู่นั้นเริ่มขึ้นอีกครั้งแจ็คได้ลอยตัวขึ้นด้านบนเฮอร์คิวลิสตามมาซัดทำให้แจ็คนั้นหล่นลงมาและถูกเหล็กแทงเหล็กแทงเข้าที่ลำตัวของแจ็คจนได้รับบาดเจ็บเขาดึงเหล็กนั่นออกมาแจ็คลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งรอบนี้เขาใช้หอนาฬิกาลอนดอนถล่มใส่เฮอร์คิวลิสแม้จะจมอยู่ใต้ซากตึกแต่สีของเฮอร์คิวลิสก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงและแล้วแจ็คได้ใช้เลือดของตนเองทาไปที่บริเวณปากให้เป็นสีแดงเหมือนกับโจ๊กเกอร์แจ็คหยิบซากบานประตูขึ้นมาและโจมตีใส่เฮอร์คิวลิสมันได้สร้างบาดแผลให้แก่เฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสสวนเข้าบริเวณบาดแผลทำให้แจ็คกระเด็นลอยไปนอนกองกับพื้น อ้าเจ็บเป็นบ้าเลยแต่แจ็คที่กระอักเลือดนั้นก็สามารถลุกยืนได้อีกครั้งหนึ่งและแจ็คก็โดนเฮอร์คิวลิสซัดลงไปนอนกองกับพื้นอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้ดูเหมือนจะหลับไปเลยแต่ดูเหมือนว่าผู้แต่งอย่างอาจารย์อาจิจิกะจะ buff ให้แจ็คเป็นกรณีพิเศษแจ็คนั้นได้ฟื้นและลุกขึ้นมายืนหัวเราะล่าอีกครั้งหนึ่งเจ้าน่ะแข็งแกร่งดีนี่ ทั้งแจ็คเดอะริปเปอร์และเฮอร์คิวลิสต่างก็ยิ้มด้วยใบหน้าที่มีความสุขทั้งคู่ทั้งคู่เดินเข้าหากันเป็นการดวลกันครั้งสุดท้ายก่อนที่แจ็คจะล้มลงเขาได้ใช้มือทั้งสองข้างของตนเองแทงทะลุร่างของเฮอร์คิวลิสแต่ทว่าเฮอร์คิวลิสในตอนนั้นมีโอกาสที่จะปิดฉากสงครามนี้โดยการสังหารแจ็คลงอย่างง่ายดายนั้นได้โอบกอดไปที่แจ็คเดอะริปเปอร์ด้วยความรักมนุษย์ แจ็คเดอะริปเปอร์นั้นใช้เลือดของตนเองอาบไปที่ถุงมือเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นอาวุธในการสังหารเฮอร์คิวลิสการดวลกันของคู่ที่สี่ผู้ชนะได้แก่แจ็คเดอะริปเปอร์เวลาดวลทั้งสิ้น ยี่สิบหกนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที ถ้าไม่ตาย Dear God ฉันอยากจะพบนายอีกครั้งหนึ่งนะ เฮอร์คิวลิสแจ็คถูกขว้างปาสิ่งของใส่ทั้งจากฝั่งทวยเทพและฝ่ายมวลมนุษย์เทพอันเป็นที่รักของฝ่ายมนุษย์และทวยเทพได้จากไปแล้วเอาละครับการดวลคู่ที่สี่ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงตอนที่ สามสิบ กันเลยนะครับจะเห็นได้ว่าในตอนนี้ผู้แต่งอย่างอาจิจิกะนี่ครับได้ buff ฝั่งมนุษย์เต็มข้อเลยฮะอ่าและคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปจัดอันดับ ตัวละครจากมหาศึกคนชนเทพนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดี